โอ้นี่แหละทีเด็ด มันอร่อยทุกอย่างเลยนะแต่ทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ วาร์ปมาที่ M+ Gallery นะครับมันเป็นเหมือน museum ที่จัดงานศิลปะต่างๆนะครับเราซื้อบัตรเข้ามา120เหรียญ ก็ราคาค่อนข้างสูงแต่ข้างในแบบเท่มากๆจะมีแบบหลายๆแกลเลอรี่อยู่ข้างในนะครับเป็นห้อง
ห้อง ห้องและห้อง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 เต็มไปหมดเลย
แต่ละห้องก็จะแบบมีงานอาร์ตที่แตกต่างกันนะครับข้างในแบบดูหรูดูเท่มากถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวเราขอเดินเล่นก่อนคือเรามาถึงตอน5โมงแต่ว่ามันปิด6โมงเรามีเวลาเดินประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพ มาฝากว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เสร็จจาก museum แล้วครับตอนนี้เรายังอยู่ที่เวสต์เกาลูนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกินหมูแดงหมูกรอบที่ร้าน Joy Hing แถวว่านไฉเป็นหมูแดงหมูกรอบที่เป็นร้านดังแหละ แล้วก็ได้มิชลินด้วยนะครับเดี๋ยวจะนั่งรถบัสกันไป นะ museum เมื่อกี้ก็ สวยมากๆเก๋มากๆครับใครอยากมาเดินเล่นใครชอบเสพงานอาร์ตแนะนำเลยเดินได้ไม่เบื่อเลย นะแต่เดี๋ยวตอนนี้เราหิวมากๆแล้วเราไปกินหมูแดงหมูกรอบกันก่อนดีกว่าครับ โอ้นี่แหละทีเด็ด
ค่ะ
<laughs>
โอเครูใหญ่
นุ่มมาก
เราต้องจิ้มอะไรอ่ะหรือเรายัง
เหนียวหวาน หมูกรอบครับ
เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราสั่งเกี๊ยวใช่
หมูกรอบกรอบมาก
หมูกรอบ
หมูดำ
เกี๊ยวดี
หมูแดงหมูกรอบ วันวัน เนี่ยสั่งภาษาไทยได้ ใช่ ไก่ย่างไก่ย่างพูดไทยด้วย หมูกรอบเอาว้าว หมูแดงอยู่นี่โอเคโอเค ห่านเป็ด เป็ดอ๋อเป็ดเป็ดครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอร่อยมากๆกิน Joy Hing เสร็จแล้วโหอร่อยมากๆหมูแดงหมูกรอบเมื่อกี้สั่งกันแบบบ้าคลั่งไปหน่อย นะอิ่มเลยจุกเลยแต่อร่อยจริง จริงๆร้านนี้ก็ดังในหมู่คนไทยอยู่แล้วแหละนะเราก็มากลับมากินอีก ใช่ตื่นเช้าแล้ว อากาศหนาวมากอากาศดีสุดๆวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันก่อน เป็นร้านแบบ local นะอาหารก็จะเป็นพวก ข้าวไข่ข้นหมูแดง ข้าว pork chop ไข่ดาวอะไรเงี้ยเป็นสไตล์แบบฮ่องกงฮ่องกงเลยร้านแบบ local สุดๆ recommend โดยพี่ตูดกลม พี่ตูดกลมเชียร์มากร้านนี้เดี๋ยวเราขอไปลองชิมหน่อยว่าเป็นไงบ้าง เจอที่ร้านครับ อาหารมาแล้ว ดูนี่ดิเป็นเหมือนข้าวไข่ข้นหมูแดงนะแล้วก็ราดซอส ลองแบะๆให้ดู น่ากินมากขอชิมก่อนเลย ชิมไข่ก่อน โหไข่นุ่มมากๆซอสมันเหมือนรสชาติไม่ได้หนักมากนะขอชิมหมู หมูนี่หมูอร่อย อร่อยมากขอข้าวหน่อย ข้าวก็นุ่ม feel เหมือนข้าวหอมมะลิบ้านเราเลยดี ดูจานนี้บ้าง ไข่ดาว3ฟองจุกๆราดแม็กกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
หอมมากอ่ะ
เป็นแม็กกี้นะ แล้วก็ข้างล่างเป็น pork chop ชิ้นเบ้อเร่อเลย ชิ้นโคตรใหญ่ดูดิ ดู เนื้อเน้นเน้นเน้น ไม่มีกระดูกปน pork chop ไม่เหนียวเลย รสชาติกำลังดี ไข่แบบ ขอเจาะไข่แดงนะ texture ดีเลยถ้ากินพร้อมกันนะอันนี้มันเป็นเหมือนหัวหอมกับขิง เอาใหม่3 2 1อันนี้มันเป็น ต้นหอมกับขิงเอาไว้กินตัดเลี่ยนได้ อร่อยมากร้านนี้ แนะนำเลยนะตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเพราะว่าเพื่อนๆรออยู่ <laughs> รอผมจ่ายให้เสร็จ
ไข่ปังกิน
มันอร่อยทุกอย่างเลยนะแต่ทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ถึงก็ต้องขอเพิ่ม กินด้วยกันมันเข้ากันมาก หน้าตามันดูธรรมดาแต่
แมงสุก
อร่อย อร่อยจริงๆนะจ๊ะ
อืม
กินเสร็จแล้วสรุปลาประมาณจานละประมาณ54กับ60คือบิลมันเป็นภาษาจีนไม่รู้อันไหนราคาเท่าไหร่แต่ว่า อร่อยดี ไข่ดาว60ก็คิดเหมือนกันเพราะว่าหมูมันชิ้นใหญ่กว่านะแล้วก็ให้เยอะนะจริงๆถ้าใครมา2คนอ่ะแล้วกินไม่เยอะก็สั่งจานเดียวก็พอกินเยอะไปมันอาจจะเลี่ยนก็ได้เพราะว่าไข่มันเยอะนะครับไปเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเราไปวัดแชกงหมิวกัน แม่หมอวันนี้เราไปวัดอะไรกัน
วัดแชกงค่ะอยากมาตั้งแต่วันแรก
วัดแชกงนี่มีอะไรดีไหนลองบอก Subscriber ทั้ง 800,000 คนหน่อย
800,000 คนเลยเหรอคะคืออย่างนี้ค่ะวัดแชกงเนี่ย ถ้าเกิดคนที่สายมูจะรู้เลยว่าวัดแชกงเนี่ยเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะการมาขอพรจากวัดแชกงเนี่ยเขาจะเน้นขอเรื่อง ธุรกิจการงานการพลิกชีวิตการขอเงินการสร้างธุรกิจต่างๆขอได้ทุกเรื่องจริงๆแม้กระทั่งความรักก็ยังขอได้ก็ขอใช้หนี้สินอะไรต่างๆเนี่ยที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆท่านแชกงเนี่ยเคยเป็นแม่ทัพ ของจีนนะคะซึ่งรบชนะเสมอนะคะเขาก็เลยสร้างตรงเนี้ยมาเป็นเพื่อระลึกถึงท่านเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงอยู่ฝั่งโน้น
ไปกันเลย ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรานั่งรถมาที่สถานีทินหัวนะครับ อยู่เลยคอสเวย์เบย์มา1สถานี ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน สถานีนี้มีของเด็ดก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ Sister Wah ที่ได้รับมิชลินหลายปีซ้อน ผมเคยมากินเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เนื้อมันอร่อยมากๆ วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆมาชิม มาแล้วครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวหมู ให้สาวๆที่ไม่กินเนื้อ หมูกับผักนะ ดู
ขอเก็บภาพนิดนึงนะ
นี่มาแล้ว
บินด้วยนะ
คือมันจะมีเส้นอยู่2อย่าง เป็นเส้น rice noodle กับ egg noodle rice ก็คือเหมือนเส้นเล็กบ้านเราอะแต่ว่าจะเส้นใหญ่กว่าหน่อยนึง ส่วน egg ก็คือเป็นบะหมี่ เราก็เลือกเส้นได้นะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ราคาเท่ากัน
ขอติ๊กหน่อยค่ะขอติ๊ก
ชามนี้ 95 เหรียญ อันนี้ผมสั่งเป็นเนื้อรวมมา คือเนื้อเขามี 3 แบบ มี brisket มี tripe tripe ก็น่าจะเป็นตัวผ้าคีริ้ว ตัวผ้าคีริ้วอันนี้ brisket ก็น่าจะเป็นเนื้อเปื่อยอันนี้
ไม่รู้อะไม่สนแล้ว
อีกอันนึงคือเอ็นแน่เลย อ๋อโอเค3อย่างนะมีอันนี้นะแต่ถ้าใครที่ไม่กินผ้าคีริ้วไม่กินเอ็นอ่ะก็ สั่ง brisket อย่างเดียวก็ได้ เป็นลวกมากำลังดีเลย brisket
โอ้ดีเหมือนกัน
ละลายแทบไม่ต้องเคี้ยว ขโมยบะหมี่เพื่อนกินก่อน
ซีดอย่างเดียวก็พอแล้ว
บะหมี่ก็อร่อย บะหมี่ที่ฮ่องกงอ่ะมันจะออกแบบเส้นเล็กๆเนาะแล้วมันกรอบอ่ะ
อืม
มันกรอบกว่าบ้านเราอ่ะ
นึบมันนึบ
เอานั้นเต้ถูกต้อง ควันร้อนๆ
เกี๊ยวยังดี
เด้ง เด้งแต่ไม่เหนียวเลย
เราดีละดีละอย่าเลย
เกี๊ยวก็ดีนะอร่อยดี
แค่นี้อร่อยแล้ว
น้ำซุปเกี๊ยวกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นคนละอันกันนะทุกคน
ลอง
คนละรสชาติกันเลย ตัดภาพมาที่ย่านยาวมาเตนะครับมากินข้าวอบหม้อดินชื่อร้านว่า Four Season Claypot Rice เป็นร้านดังนะรีวิวเยอะมากแล้วก็คนก็เต็มร้านและร้านเปิด 6 โมงเย็น เรามาถึงก็ประมาณตอนนี้ 6 โมงครึ่งคนเต็มร้านแล้วเรียบร้อยนะครับก็สั่งไปหลายอย่างเหมือนกันเดี๋ยวลองดูว่า เป็นยังไง เสร็จจากข้าวอบหม้อดินนะครับเราเดินต่อมานิดนึงอันนี้มาย่านจอแดนแล้วเรามากินขนมกันต่อครับชื่อ Kai Kai นะเป็นร้านขนมที่ได้มิชลินไกด์หลายปีซ้อนอีกแล้วโอ้โหวันนี้กินแต่มิชลินอย่างเดียวเลย นะครับเป็นแบบขนมแนวๆแบบ สาคูมะม่วงมี บัวลอยงาดำบัวลอยน้ำขิงอะไรเงี้ยแล้วก็ คนก็เยอะมากๆร้านก็น่ารักครับเป็นร้านไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่ก็มีโต๊ะนั่งก็หลายโต๊ะอยู่นะครับเดี๋ยว ลองดูว่ามีอะไรกินบ้าง อย่างแรกซุป เรียกว่าซุปดีไหมอ่ะ เหมือนเป็นน้ำเต้าหู้งาดำอะไรเงี้ยครับ อร่อยคือมันไม่ได้มีเครื่องอะไรนะมันมีแต่ไอ้น้ำงาดำเนี่ยแหละแต่มันอร่อยมากเลย หวานน้อย แล้วก็ งาโคตรชัดเดียวฟันเลย ดำปีเลยแต่อร่อยมากนะ ถ้วยแรก เดี๋ยวมัสต้องสั่งอันนี้ต้องสั่ง ถ้วยต่อไป สาคูถั่วแดงใช่ป่ะมันคือสาคูถั่วแดงป่ะ
สาคูถั่วแดง
เผือก ไม่ค่อยหวานมาก ยังไม่เจอสาคูเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ถั่วแดงอร่อย เฮ้ย อันนี้ก็ดี สั่งถ้วยใหม่มาเป็น งาดำ งาดำกับอัลมอนด์มิลค์หน้าตาดูน่ากินมาก
ลองชิมอัลมอนด์
เดี๋ยวลองชิมดู
ความรู้สึกหนูว่านมอัลมอนด์มันจะยา
กลิ่นมันยาเลยอ่ะ ก็แปลกๆ ชอบแบบงาดำเปล่าๆมากกว่า
ก็กัดไปครึ่งนึงมันละลายเว้ย
นมอัลมอนด์ เปล่าๆอ่ะ
ว่ามันละลายค่ะมือเอามองขึ้นมาแล้วเป็น
นมอัลมอนด์เปล่าๆนมอัลมอนด์งาดำยังจะแย่
ทุกคนในบ้านจับเป็นไงมันร้อนไหมพองพองแบบพองแบบเป็นน้ำขึ้นมา
คนจริง
คนจริง
เหมือนกิน
แล้วแบบไฟมันเพิ่งลงไปอ่ะแล้วแบบ
นมใส่ยา
เฮ้ย
บัวลอยน้ำขิง
ไม่เรียกว่าคนมือบอล
น้ำขิงดีมากสดชื่น
หาทางทำอะไรบางอย่างที่มันแบบ
มันไวไง
คือแบบสมมติตรงเนี้ยมันต้องล้างแล้วอ่ะก็มือเขาล้างก่อนเดี๋ยวค่อยว่า
อะไรอย่างเงี้ยเจ็บไหมอ่ะแล้วเจ็บไหมอ่ะ
ไส้เขาอร่อยมากเลยแต่ว่า ไส้เขาไม่เยอะนะมันไม่เยอะเหมือนบ้านเรานะ
เจ็บไหมอ่ะเนี่ยเจ็บแต่ว่าเจ็บ
แต่แป้งก็นุ่ม
มันก็เลยเกลียด
แต่ไส้ก็ยังอร่อยอยู่ดี
เจ็บ
แนะนำอันนี้แนะนำ
ไม่อยากจะ
เรียบร้อยนะครับ Kai Kai ก็หลายหลายอย่างก็อร่อยจริงๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงลองมากินดูนะครับยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามดูจนจบนะครับ สำหรับคลิปกินฮ่องกงถ้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย